รักทั้งชังเฮ้ย ตกใจหมดเลย โรงฆ่าสัตว์เน่าเหม็น
เฮ้ยด่านนี้ ด่านใหม่เหรอ
ฟาร์ม ไม่ฟาร์มโควิน
ไม่เคยเล่น
อยู่โรง
ไม่เล่นนะ
เลิกตะกิด
วัว
ไม่รู้นะ
ให้หย่อยอะ
เขี่ยแทง เครื่องแดงไม่โดนที
โอ้โห
เอ้าดึงหลังเหรอ อ๋อ
เออ
ใครอะไอ้หย่อยเหรอหรือฮิวบิลี่
ไอ้หย่อยไอ้หย่อย
ไอ้ย่อย
มาแล้วแหละบาร์บีคิว
ใครโดนอ่ะ
คนไหนที่ถูกเกี่ยวนั่นไง
ใครโดนอ่ะ
มาคลิปลุกก่อนลุกก่อนมันไม่ปอดมันไม่ปอด
เครื่องแดงสัตว์ ป่วย
ไล่พี่ไล่พี่ไล่พี่
ซ้ำเครื่องอยู่
ซ้ำเลยอยู่กับพี่อยู่กับชายเดียนอยู่กับชายเดียนจูบแบบหน้าแน่กำแพงจูบแบบหน้าแน่กำแพง จูบแบบหน้าแนวกำแพงบอกเลย จูบแบบหน้าแนวกำแพง
ไปดีกว่าเรามาปั่นไฟ
จูบแบบหน้าแนวกำแพงเอาไม่มีฉงนก็เพลินเลยครับ
ยังไม่โลนปะ
จูบแบบหน้าแนวกำแพงไปเครื่องเสร็จกิฟเนียนไว้กิฟเนียนไว้
ไม่เนียนไม่เนียนมันตามมันตาม
โอ้จบแล้ว ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
จะล่อมาทำไมทางนี้
<laughs> ห้ามได้ที่ไหนล่ะคุณไม่บอกล่ะ
ไป ไป อย่าวิ่งมาทางซ้าย
แล้วจะรู้ไหมว่าอยู่ตรงไหนอะฮะ
เออ
งง
ผมเห็นคุณล้มอ่ะใครล้มอ่ะ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมสาวมนสาวมน
ผมปั่นไฟก่อนขอปั่นไฟก่อนอย่าเพิ่งมา
กูละปวดหัว
เขาไม่ไล่ผมเลยนะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วแยกย้ายเราอ่ะเราสองคนอ่ะ
ไปเครื่องเสร็จหรือเปล่าไปเครื่องเสร็จหรือเปล่าหรือโซนบอกหน่อย
มาทำไมไอ้บ้างนะเข้าลงนานนะ
โซนพี่โซน
คนวิ่งมาเมื่อกี้
โซนจริงเหรอ
วนอยู่ลงบ้านใหญ่ไม่ไปไหนเลย
ลงนานลงนาน
หรือออกไปแล้ววะน่ะ ไปหลังบ้านแล้วอะ
ลงนานลงนาน
ข้างบ้านกลับไปแล้ว
วนวนกลับกลับใครดึงเนี่ยไอ้เหี้ย
มีบอลโล่หรือเปล่า
ไม่มีบอลโล่
อุ้ย
กิ๊บไปฮิวตัวเองเลย
เลิก
มีกระ
เออแทงหลังหนู
โอ้ตาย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 อยู่กับชายเดียน
ที่หายแล้ว
ไม่กระทืบเครื่องมีรูนกลับไปอุ้มกลับไปอุ้มคนล้มกลับไปอุ้มคนล้ม
เราจะไฟ
โทเทมไฟ
แม่งเฝ้าแบบ
น่าจะฮุกเดิม
วิ่งเดินวนไปวนมา
ฮุกเดิมที่เคยชิน
วิ่งมาแล้วเครื่องปั่นอ่ะเครื่องปั่นอ่ะใกล้ๆอ่ะ
ก็ให้เขามาก็ให้เขามาก็ให้เขามา ก็ให้เขามาก็ให้เขามาก็ให้เขามา
ได้ทุบได้
ก็ให้เขามา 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 ก็ให้เขามา
หนูซ้ำเครื่องให้พี่เดี๋ยว
ก็ให้เขามาก็ให้เขามาอยู่กับชายเดียนอยู่กับชายเดียน โอ้ค้อนเหรอค้อนเหรอก็มาดิก็มาดิ เขามีชะงนเหรอเนี่ย เขาไม่มีชะงนไม่ใช่เหรอ นี่ไงล่ะเพื่อน
เครื่องฝั่งนู้นไปปั่น
ก็ให้เขามาก็ให้เขามา
เฮ้ยฉายเดี่ยวอย่า
หลงเหรอน้องหลงพี่เหรอหลงพี่เหรอน้อง
มันเจอแล้วเจอ
หลงพี่เหรอน้องหลงนะน้องหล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 ง หลงนะน้องหลงนะน้อง
มันหลงมึงแต่มันไม่หลงกู
ชิบหาย
มันมาหากูแล้วไง
คนละเชื่อเลย
ปั่นไฟอยู่
ที่อยู่ไม้วัวเหมือนเดิมน้องไม้วัวข้างแม่เทพ นิ้วเหรอมาสิ จุกนานๆให้รู้จัก เขาจะมาอีกนะไก่ แน่ใจเหรอว่าเขาจะไม่มาหาฉัน ต้องช่วยแล้วแหละต้องช่วยแล้วแหละ ใครเล่นก็ได้นะเดี๋ยวช่วยเอง เอาอยู่กับฉายเดี่ยน เขากดฉายเดี่ยนเขากดฉายเดี่ยน อุ้ยติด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  อ้าวเพื่อนเอาบัตรลัดไล่ก็มันดิเพื่อน ก็มาเพื่อนมาก็มาเพื่อนมา
เครื่องเดียว รุ่นแต่
มันวิ่งมาแล้ว
อยู่กับฉายเดี่ยนอยู่กับฉายเดี่ยน อยู่กับฉายเดี่ยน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  ฉายเดี่ยนฉีกฉายเดี่ยวฉีก ฉายเดี่ยนฉีกฉายเดี่ยวฉายเดี่ยวฉีก ฉายเดี่ยวฉีกฉายเดี่ยวเล่น ฉายเดี่ยวจุกกำลังลงกระท่อมกำลังลงกระท่อมฉีกออกนะฉีกออกนะออกฉีกออกนะฉีกออกนะกำลังมาเล่นกระท่อมนะ ฉีกออกนะกำลังมาเล่นกระท่อมนะ ตามเธอห่างๆอย่างห่วงๆไร้สุดไร้สุดจริง ไม่สุดแล้ว
เอาหนูแล้วพี่
ทิ้ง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 
เดี๋ยวซ้ำแมคโครให้หน่อยดิ
ไล่เลยไล่เลยไล่เลยเอ้าเขากลับมาไล่พี่ต่อ
ไม่เอาไม่เอากลับ
ไล่ฉายเดียนไล่ฉายเดียนไล่ฉายเดียน ไล่ฉายเดียนไล่ฉายเดียนไล่ฉายเดียน ไล่ฉายเดียนหน้าจุ๊บแบบติดกำแพง จุ๊บแบบหน้าติดกำแพง จุ๊บแบบหน้าติดกำแพง จุกแบบหน้าติดกำแพง อยู่บ้านเล็กอยู่ยาวอยู่ยาวรักเธอสุดๆรักเธอที่สุด รักเธอที่สุด
ประตูใกล้เสร็จแล้วอีกฝั่งหนึ่งใกล้เสร็จยังอ่ะ
รักเธอที่สุด รักเธอที่สุดรักเธอที่สุด รักเธอที่สุดรักเธอที่สุด รักเธอที่สุดรักเธอที่สุด
อีกฝั่งหนึ่งใกล้เสร็จยังอ่ะ
ไม่ได้ไปเดี๋ยว
รักเธอที่สุดรักเธอที่สุด
ฝั่งนี้ใกล้เสร็จแล้วฝั่งโบสถ์ใกล้เสร็จแล้ว
ไปแล้วประตูอยู่ไหนไกด์นำทางไกด์นำทาง
หลังมันน
โอเคโอเค ออกขวาหลังบ้านใหญ่ใช่ปะ
โบสถ์ใกล้เสร็จยังฝั่งนู้นอ่ะ
มาไล่
ประตูอยู่ไหนอยู่หลังบ้านใหญ่ใช่ไหม
หลังตรงที่คุณจุ๊บอ่ะ
หมูมีประตูหนึ่งพี่
ประตูอยู่ไหนบอกหน่อย
ตรงไม้วัวหลังไม้วัว
เล็กสายเดียวนี่ใครวิ่งมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ผม
พี่อยู่ตรงไหน
ประตูอยู่หลังไม้วัวเหรอ
ใช่ใช่แมสหลังไม้วัว
ไล่เลยไล่เลย
แมสข้างๆไม้วัวเออนั่นแหละมา
อยู่กับคุณเมทิน
พี่อยู่ไหนอะ
จุ๊บอยู่ตรงกลางนี่ใช่ไหมสายเดียวอ่ะ
นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาทิ้งฉายเดี่ยนไปแล้ว เขาไม่รักฉายเดี่ยนเอาซะเลยฉายเดี่ยนจุกทีเดียวเลย
ใครวิ่งจุ๊บอยู่วิ่งมาวิ่งมาวิ่งหน้าโรงวัวเนี่ยขวาขวา
ฉันมาเล่นฉันมาเล่น
อ้าวอยู่ใครพี่ไกด์เหรอ
เศษ ใช่แล้วอยู่กับเมทีเมทิน เอารอดไหมนะคนนั้นน่ะรอดไหมอ่ะ ไก่รอดบ่อ ไก่รอดหรือเปล่า โปรดบอก
วิ่งมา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 
อย่าบังนะล้มนะ อย่าบังนะล้มนะ อ้าวรอดอย่างนี้รอด อุ้ยไม่บูลลี่เขาดีกว่าจุกเขานานแล้ว อุ้ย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  ของจริงบอกแล้วใช้เดียวของจริงอะต่อ
ตาย ตาย
หน้าขาวไป
โอ้ถ้าเขามีชงนนะผมแตกนานแล้วเขาไม่มีชงนนี่เจ๊
เอาหน้าขาวไป
แฮกเกอร์เหรอใครแฮกเกอร์ผมไม่ได้
เอาเดี๋ยว
แฮกเกอร์
แฮก no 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 ไม่ได้แฮก
โอ้ โอลีแดง ฟีดอัพกูจอบฮะใครอะ หมายถึงใครอะ
จีจี
งง สองผู้ฝ่ายสี
อยู่ดีบอกผมเป็นแฮกเกอร์บ้าบอไม่ใช่
Is normal speed
เออเขาหาว่าผมวิ่งเร็วครับผมดีดมี อะไรเป้าผมดีดมีอะไรเป้า
normal speed
<laughs> มีหาว่าผมวิ่งเร็วหาว่าผมแฮกเกอร์ไม่ใช่ผมไม่ได้แฮกเกอร์